สาม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ยังนะ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่สำตะแพงนะครับบรรณมดนะครับ
ซ้ำ
อ๋อครับอ๋อเป็นสวนของลุง ที่เนาะ
ไม่เป็นสวนของพี่ครับมาแนะนำให้เขาใช้
อ๋อ อ๋อเป็นญาติกันเป็นญาติกัน อ๋อแนะนำRD2551เนี่ยนะ
ครับให้ใช้ดู
อ๋อ ครับครับ
ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงวันนี้
อ๋อ อ๋อสวนใกล้ๆกันเนี่ยเนาะ
ครับสวนใกล้กันก็อยากให้ดูความเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับอ๋อ ให้ดูเปลี่ยนแปลง ครับ เป็นไงครับการเปลี่ยนแปลง
พอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
อ๋อ
<laughs>
สวยค่ะ
ใบใหญ่
สวย
ใบมันใบใหญ่
ขึ้นเนาะ
ใหญ่ใบใหญ่ขึ้น
ขึ้น
ออกใหม่ในใบใหญ่ขึ้น
โอ้ ครับ
ไม่หยิกไม่บิดไม่เบี้ยวเหมือนแต่ก่อน
อืม
ก็พอใจเนาะ
พอใจค่ะ
อืม
ดีมากเลยใช้แล้ว
อืม
แต่เพิ่งใช้ครั้งเดียวครั้งที่สองเลยนี่
อ๋อครั้งที่สอง
ใช้ฉีด2 ครั้งแล้ว
ค่ะ
สองครั้งก็แค่2
ครับ
อาทิตย์นะเพิ่งใช้เนี่ยหรือไงหรือเดือนหนึ่ง
โอ้ย แกไม่ค่อยว่าง
ไม่ค่อยว่างไม่
10 วันครั้ง
ไม่ค่อยว่า อ๋อ
10วันครั้ง
15 วันครั้ง
อ๋อ 15 วันครั้งกับเดือนหนึ่ง
มันก็เพิ่งได้นี่สองแถวนี่แหละนอกนั้นก็ยังไม่ได้ฉีดฉีดครั้งเดียว
อ๋อ อ๋อ
ฉีดครั้งเดียวฝั่งโน้นฝั่งนี้ฉีด2ครั้ง
อ๋อ
ฝั่งนี้
แล้ว
ครับ
ฉีดสองครั้งนี่
อ๋อนี่ฉีดสองครั้ง
ครับก็ใบ
ค่ะ
โอ้แต่แตกยอดดีเนาะ
แตกยอดดีอยู่
แต่ยอดดี
ครับอืม
ก็สวยฉีด ได้ทุกอย่างนะครับยานี้
ฉีดยากได้ทุกอย่าง
ครับ
เนี่ยพวกเผือกกล้วยอะไรได้หมดเลยนะครับทุกอย่าง
กล้วยฉีดยังไง
ก็
ฉีดใส่ต้นเลย
ที่ใส่ต้นแล้วก็ใส่
ใส่ใบ
นะฮะ
ใส่ลูกมัน
ใส่ลูกได้เลย
ครับ
เนี่ยลำไยอะไรก็ได้หมดทุกอย่าง
ฉีดทุกอย่างฉีดเห็นมันนี่ออกยอดฉีดเลยนี่
ครับ ใช่ เออนี่ก็แตกยอดใหม่
เอา แตกยอดสวยแล้วฉีด
เนี่ย
นี่ฟักทองก็ฉีดนี่แต่ก่อนมันไม่ยังไม่อันนี้เนาะ
ครับ อ่า
ฉีดไปใบมันจะเปลี่ยนเลยนี่
อ๋อฮะใช่
แต่มันแรงเนาะ
อ่า
มองให้ต่อเพียงนาเจ้ามงสปริงเกอร์
<laughs>
ต่อไกลบ่มง
อ่าใช่แล้วสปริงเกอร์เนาะ
ครับต้องใส่สปริงเกอร์ต่อจากนู่นมาใส่นู่น
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ใส่สายน้ำพุ่ง
ไม่ถ้าเราถือสายรถมันเสียเวลา
อืม
ใส่สายน้ำพุ่งเอา
อืม
อันนี้ต้นนี้ก็แตกดีมากเลย
นี่ก็แตกยอดใหม่โอ้โหดี
ต้นนี้
2 ครั้งแล้วต้นนี้
มากเลย
สองครั้งเลยนี่
อ๋อนี่สองครั้ง
ครับ2ครั้งเดี๋ยวดูใบเก่านะครับใบเก่านี่ใบเก่า
อ่า
เล็กๆครับ
อ่า
เล็กหยิกงองออยู่
นี่
โอ้
อันนี้ใบใหม่ออกมา
นั่นแหละ
โอ้โห
สวยใบใหม่
อืม
ก็ พอใจเจ้าของสวนพอใจ
นั่นข้าวโพดฉีดสวยนั่นฉีดรอบแรกนั่นข้าวโพดนั่น
โอ้
ไปดูข้าวโพดก่อนก็ได้นั่น
ครับ
เพิ่งฉีด ได้1 อาทิตย์แล้วแหละ
อ๋อครับครับ
แต่ดูเหมือนไม่มีผลเนาะเพราะว่าน้ำใสๆเนาะ
<laughs>
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีกลิ่นอะไร
น้ำใสๆเหมือนน้ำเปล่าเนี่ยนะ
น้ำเปล่าแค่นิดเดียวเองแค่ช้อนหนึ่งก็โอ้
เออ เออแค่มันประหยัด มันประหยัด
คนใช้หนักใจ
คนใช้หนักใจ
หนักใจ
กลั
กลัวมันไม่สวยไง
วมันไม่สวย
เออ
กลัวไม่ได้คุณภาพไง
กลัวไม่ได้คุณภาพ
เออ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
โอ้มันอะไร
ใส่ลงไปน้ำไม่เปลี่ยนสี
ไม่เปลี่ยนสี
มีกลิ่นนิด
นิด
มีไหมกลิ่น
ๆครับ
ๆ
มาออกนิดๆใช่ใช่ใช่
พอใส่น้ำไปแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นเหมือนก็ธรรมดา นะเออ
ก็พ่นทุกอย่างได้ทุกอย่าง
พอทุกอย่างป้าชวน
สวยทุกอย่าง
พามาดู ข้าวโพดหน่อย
อันนี้กล้วยและมือนางก็สวยแล้วครับ
อ๋อ กล้วย
ได้ให้
และมือนาง
อาจจะให้ตัดทีเลยดีนอนหรือใครมีปลุกเปียดุง
กล้วยไข่ก็ตัดไปเสร็จแล้วครับตัดไปหมดแล้ว
อืม
3-4 เครือเมื่อกี้นี้มีแต่เครือมีแต่กำลังสวยๆเลย
อ๋อครับ
กำลังแตกยอดใหม่หมดนะครับสวยมากเลย
อ๋อ ตัวนี้ก็ฉีดสองครั้ง
ค่ะสองครั้ง
ครับเชียวสองครั้ง
อ๋อสองครั้งเหมือนกัน
แถวนี้แถวนี้สามแถวนี้ฉีดสองครั้งแต่นั้นครั้งเดียว
อ๋อ ครับ
ว่าจะฉีดเมื่อเช้านี่ตอนเย็นว่า
โอ้นี่ก็แตกยอดใหม่
อันนี้จะรดน้ำไว้
แตกยอดใหม่เนี่ยแตกยอดใหม่เห็นเลย เนาะคือเนี่ยยอดใหม่เขาจะ
ต้นเริ่มใสแล้วต้น
มันจะใบ มันจะใหญ่ขึ้นเนาะใบไกลจะใหญ่ขึ้น ต้นก็ใสแล้ว
ให้ปลูกห่างเกินเนาะ
อันนี้สวนนี้ปลูก10 คูณ 10 เมตร
10 คูณ 10
ครับก็
ไม่ถ้ามันโตมันก็ไม่ค่อย
ไม่เป็นไรครับงั้นนะถ้า
อย่าเนาะ
เพื่อ
มันโตแล้วมันเดี๋ยว
มันจะมองอันนี้เราอันนี้มันยัง
เออ ใช่ตอนนี้มันยังเล็กอยู่
ต้นยังเล็ก
ครับ
มองดูเหมือนกับฮะ
อายุได้เท่าไหร่แล้วครับป้า
เพิ่ง3 ปีเนาะ
อ๋อ3 ปี
2 ปี 6
2 ปีป่ะ
2 ปี
เดือน
อ๋อ2 ปีกว่า
เนี่ยมองฟักทองให้ฉีดได้นี่
ครับ
ๆ
เอาในฟักทอง
นี่แหละฟักทอง
แต่ว่ายังไม่เอาหญ้าเลยนี่หญ้าเต็มอย่าไปถ่ายสงสารมัน
สวยแล้ว
อื
<laughs> อายเขาเดี๋ยวเขาโอ้ยยังไงก็ถ่ายมาเนาะ
ม อ๋อ เออนี่ข้าวโพด
นี่ข้าวโพดค่ะ
ครับผม
อ๋อข้าวโพด
ฉีดครั้งหนึ่ง
ฉีดเพิ่งฉีดครั้งเดียวเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
โอ้ก็เขียวดีนะเนาะเนี่ย
เขียวดี
ครับ อืม
ไม่รู้จะปลูกอะไรดีกว่าหญ้ามันขึ้น
ข้าวโพดนี่เดี๋ยวถ้าเราฉีด นั่นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูฝักนะ ฝักจะใหญ่แล้วก็เม็ด จะแน่น เออรสชาติจะอร่อย ฮะ
ไม่ก็พันธุ์เขาก็สวย
อ่า
แน่นเนาะพันธุ์ที่เอามาจากเขานะไม่ได้เอา
อ่า
พันธุ์ตัวเองมาเวลาปลูกก็ต้องไปซื้อใหม่ปลูกต้องไปซื้อใหม่ ปลูกได้3
อืม
รอบเนาะปีนี้ปลูกนี่เขารอบที่3 แล้ว
ครับ ครับครับ
ก็เพิ่งได้ใช้อาดี
เพิ่งได้ใช้ RD 2551
ครับครับ
ค่ะประมาณครั้งเดียวค่ะ
เนี่ยครั้งเดียวนะอ่าเออ
ฉีดได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ
เพิ่งได้แนะนำ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวก็งามดูโหใบเริ่มเขียวนั่นละงาม
ค่ะ เนี่ยฉีด2 แถวนี่ 2 แถวนี่
ครับ กล้วยก็สวยแล้ว
กล้วยก็สวย
ครับ
กล้วยไม่ค่อยยังไม่ฉีด ไม่กล้าฉีดใส่กลัวว่า มันไม่มีคุณภาพเนาะเพราะว่ากล้วยมัน
โอ้
ไม่ใช่
กล้วย กล้วยนี่เราจะ
พืชอย่างอื่น
<laughs> รสชาติจะอร่อยเลยป้าเออกล้วยนี่ฉีดไปเถอะ
ก็กลัวมัน
ฉีดได้ทุกอย่าง
นะ
ครับฉีดได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ทั้งพืชทั้งผักกล้วย ยางพาราใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมด โอ้
ฉีดถ้ายางพาราฉีดตามโคน
นี่ จ้าตามโคนต้นแล้วก็ฉีดลำต้นเลยตรงรอยแผลฉีดเลยนั่นแหละ
นี่กำลังปลูกนี่
ผิวมันจะสวยแล้วก็ผิวไอ้เปลือกยางมันจะอ่อนนิ่ม
นี่มันถึงอายุมันก็ตายทิ้งเฉยๆนี่ไม่ได้กินหรอกนะ
นะครับ <laughs>
มันเป็นอะไรมันฝนตกวันนั้นฝนตก
ฝนตกหนักหนัก
ฝน
หนัก
ไปใช่ไหม
ตกหนักครับ
ค่ะ
อืมตกหนัก
เป็นตอนพายุเข้า
อ๋อตอนพายุเข้า
ตอนพายุเข้า
ครับ
อืม
ก็
นี่ผักขมเยอะแยะเลยผักขม
โอเค <laughs> ครับ ก็สรุปว่านะครับคุณป้าหันหน้ามันหน่อย
อยากอายเขาไม่อยากหันหรอก
มาเถอะก็คุยนิดเดียว
เอาพี่มงไป
คุยนิดเดียว
อ๋อ
ครับนะฮะ ก็สรุปว่า ใช้ RD 2551แล้ว ผล เป็นไงดี
ดีค่ะ
ดีเนาะ
ค่ะ
ยืนยันเนาะ
ค่ะก็ดีมันดีจริง
ยืนยัน ดีจริงนะ
ครับ
ครับฉีดแล้วสบายใจเพราะว่ามันไม่มีสารพิษไม่ต้องปิดหน้าปิดตาเลยฉีดเนี่ย
ๆค่ะ ไม่ต้องปิดเลย
ครับสบายใจ
ค่ะ
ฉีดมันฉีดน้ำเปล่าครับ
ฉีดมันฉีดน้ำเปล่า
มันฉีดน้ำเปล่า
แต่ก็สวย
เลย
สวยได้ใจเลยครับ
สวยได้ใจ
ครับครับ
<laughs> ครับ คุณป้าจะบอกชื่อบอกเสียงสักหน่อยไหม
อ๋อไม่ต้องบอกหรอก
เอาไม่ต้องบอกครับ
ให้น้องเขาออก
ครับครับ
ให้
รายการอย่างเดียวก็พอ
ถ้าเกิดสงสัยยังไงมาหาคุณลุง
ครับครับ
ค่ะ
มาหาคุณลุงเลยก็ได้เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะสวนติดกัน
โทรมาติด
สวนติดกันครับ
น้องก็แวะมา
โทร
บ่อยแหละมาดูทุกครั้งเลยมาแนะนำยาทุกครั้งเลยให้ทำดูให้ลองดู
ครับ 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 ครับ
ไปกันไป
ครับถ้ามีสงสัยอะไรหรืออยากมาชมที่นี่เนาะเอามา
ดูตอนนั้นที่
ครับโทรเบอร์โทรผมก็ได้ครับโทรมาติดต่อได้นะครับ
ครับครับ ครับ
0837394398 ครับ
ครับคุณลุง
สนองโพกสังครับ
นะครับที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลย ครับสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ได้มาติดตามผลการใช้ RD 2551นะครับ หลังจากที่เคย มาชมสวนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อ เกือบ3 เดือนที่แล้ว นะครับเนี่ยเราวันนี้เราก็เลยมาติดตาม
ครับผม
ดูว่ามันเป็นผลเป็นยังไง ช่วยบอกชื่อที่อยู่หนะครับ
ครับ ก็อยู่ที่สวนอยู่ ทางบ้านน้ำมุดนะครับ อยู่คุ้มซำตะแพง
ครับ
ผมชื่อสนองโพกสังนะครับ
ครับ
ก็ เคยมาทำครั้งหนึ่ง ก็จะพากันมา ดูอีกรอบนะครับ ว่าจะสวยขึ้นไหม
มันมีผลแตกต่างยังไง
ครับครับ
หลังจากใช้ RD 2551มาเลยนะ
ครับ
ครบ2
ครับครับ
เดือนกับเกือบ3 เดือนนะ 3 เดือน
ครับครับ อันนี้ให้ดูมูซังคิงก่อนครับ
ให้ดู อันนี้ มูซันคิงใช่ไหม
ครับครับ
โอ้โหนี่แตกยอดใหม่
สวยครับแต่
สวยมาก
คือแตก ทั่วเลยครับ
ทั่วทั้งต้นเลย
ครับครับ
โอ้โห โอ้ คือเมื่อเกือบ3 เดือนที่แล้วมาดูยังไม่ขนาดนี้นะครับ
ครับ
<laughs> ยังไม่ขนาดนี้ดูครับดูแตกยอดใหม่ นี่
ก็ออก
ออก
ทั่วทุกกิ่งครับ
ทั่วทุกกิ่ง
ครับครับ
แตกยอดใหม่ทุกกิ่งเลย
ครับ
นะฮะดูครับ
โอ้นกเขาร่มนกเขาร่มหนูเหรอ
ครับมาดูทุกกับทุกๆต้นเลย
ครับครับก็เริ่มสวยแล้วครับ
เริ่มสวยแล้วเนี่ย
กำลังจัดทรง
กำลังคม
ก็แต่งกิ่งออกแล้วนิดๆหน่อยๆ ครับ
มาเจมา
<laughs>
เดินไปเรื่อยๆลูก
นี่สวยมากใบ
นี่ใบ
กิ่งพอดี
กล้องเขาก็เดินตามเนี่ย
เนี่ยครับดูครับดูครับแตกยอดใหม่ดู
สวย
ยอด
แตกยอด
เราจะต้นใหม่กับต้น
สวยมาก
สวยไหมคะ
<laughs>
อ้าว
ดู
บางทีบอกสวยไหมคะ
สวยไหม
สวย
เจ้าของสวนครับ
เนี่ยเจ้าของสวนตัวจริงเจ้าของสวนตัวจริงอยู่เนี่ย
ตัวเล็ก อนาคตเจ้าของสวน
<laughs>
นะครับมาชมทางนี้อีกครับ
มา ครับมาชมสวนกัน
ก็ดู ทั่วๆ
ไปต้นเหรอ ต้นนอกโมจิ
สวย ยอด ใหม่
หยุดหยุดหยุดระวังมันหักนะลูกก็เดินไปดูต้นใหญ่
เดี๋ยวอ้อมไปนู่น
บรรทุกมาแล้ว สัตว์กระล่อนแกสัตว์กระล่อน
โอ้โหเข้าไปมุดอยู่ข้างในอันนี้คือพันธุ์อะไรนะ
มาไปดูทางนี้ก็ได้มา
ก็เหมือนกันหมด
ใช่ก็มาดู
ไปดูนี่มีกี่ต้นโอ้โหเยอะมาก ต้นใหญ่สวย
อันนี้ปลูกหญ้าเนเปียครับที่ดินว่าง ไม่ให้เสียผลประโยชน์ จะได้เลี้ยงวัวด้วย แตกสม่ำเสมอครับออก ทุกกิ่ง
ทุกต้น
ครับใช้แล้วดีจริงๆ
นี่เราติดตามนี่ก็แตกยอดเลยนะ
ต้นเลยนะ
ไป ต้นใหญ่ ใบดก
ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
นี่ใช้ปุ๋ยเยอะป่ะลุง หรือว่ามันเป็นลำต้น ใช้นี่ตัวเดียวเลยใช่ไหม
กำลังแตกลายงา
กำลังแตกลายงา
ครับอันนี้เป็น
ครับ
กลีบสมุด
อ๋อ
พันธุ์อะไรนะลุงเนี่ย
กลีบสมุด
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันซ่อมจ้ะ
อา ยุปีกว่าครับ
อ๋อซ่อมเนาะ
ครับอันซ่อม
โอ้ปีกว่า
ครับ
นู่นอันนู้นสวยอันใหญ่
แตกยอด
เดินไปดูซิเดินต้นไหนต้นใหญ่ไปดูซิอันไหน
อันนี้ก็
อันนี้นวลทองจันทร์
ใหญ่ที่สุด สวยต้นนู้นใหญ่
นี่ก็แตกยอดใหม่สวย
ครับ
ต้นนู้นใหญ่
แต่กิ่งงามเนาะ
พุ่มเนี่ยพุ่มสวย
เป็นหัวท้องสวย
อันนี้เป็น โมซังคิง
อ๋อนี่ก็โบซันคิง
ครับขึ้นเร็วมากต้นนี้
อ๋อโอ้
ชอบแต่ต้นมันนะลุงมันแตกสวยมากสีชมพูอ่ะ
แตกสวยมากนะโอ้โหเป็นพุ่มแล้ว
ครับ
ข
ลำต้น
นาดเจ้าของสวน มึงไม่ได้เข้า4 วันนะป้า
อ่า
ด
ตู้ นแตกเลยครับ
โอ้
แตกลายงาไม่ต้องกรีดครับ
ไม่ต้องกรีด
ครับรุ่นนี้ ใช้ RD ไม่ต้องกรีดต้นครับ
ก
คน็อื่นเขากรีดต้นให้โตใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องกรีด
อันนี้ไม่ต้องกรีด
ครับ
มันโอ้โหมันธรรมชาติเลย
ธรรมชาติครับ
อาทิตย์หนึ่งเข้ามาข้างหนึ่งแปลก
แปลกตาเลยใช่ไหม
แปลกตาเลย
<laughs>
ถ้ามันใหญ่เราก็สามารถกินได้ใช่ไหม
ไปแบบของ
ข้างบนมันไม่ขึ้นนะป้าอันนี้ก็มันแตกมันอยากขึ้น ลำต้นเขาสมบูรณ์ไงเนาะ
ทำไมต้องทำดึงไอ้นี้ไว้คะเนี่ย ให้มันโค้งไง
ดูครับ แตกดีมาก
โอ้โห
อันนี้เราดึงกิ่งนะครับไม่ให้ขึ้นไปแซงกระโดงนะครับ
อ๋อ
เราใช้กระลอนน้ำกรดเก่า
ครับ
ที่เราใช้แล้วก็ใส่น้ำ
อ่า
ให้มันหนักเนาะ
ให้มันหนักตวง
แล้วก็
ครับ
ดึงกิ่งลงมานะครับ
ครับ
ให้ได้ประมาณ45องศา ไม่ให้กิ่งไปขึ้นไปแข่งกับกระโดง
ตรงไหนเขาเรียกกระโดง ตรงยอด
ตรงยอดเขาเรียกกระโดงครับ
ลำต้นเขานี่สวยจริงๆเลย
เออ
ผิว
เกลี้ยง
อันนี้เราไม่ได้ฉีดช่วงฝน หนักๆช่วงพายุเข้าก็ เสียหายบ้าง
แต่ก็ไม่มาก
เล็กๆน้อยๆ
เสียหายบ้างก็ไม่มากกำลังแตกยอดเหมือนกันกำลังแตกใหม่
แตกยอดใหม่
นี่มาดูครับกำลังแตก ออกทุกแขนงเลย
คุณแรง
ครับออกทุกแขนงเลยเนี่ยออกทุกยอด
อันนี้ก็ใหญ่มากป้า ต้นมันอะโคนเขาอะ
เห็น สวนเพื่อนๆเขาใช้เขาไม่ได้ใช้ RD
อ่า
ข้างบนเขาจะขึ้นอย่างเดียว
ขึ้น
ด้านข้างจะไม่ค่อยออก
อ๋อ
ครับด้านข้างเขาจะบอกเขาจะเป็นทรงแบบ
ตรงเลี้ยวยาวขึ้นไปเลยอ๋อมันไม่เป็นพุ่มเนาะ
ครับ เป็นแท่งขึ้นไปเลยครับ
มันไม่เป็นพุ่ม
ไม่เป็นพุ่มอย่างนี้
นี่อันนี้เขาสวยมาก
ตอนแรกนึกว่าเป็นกับปุ๋ยคอกที่แท้ก็ไม่ใช่ก็เป็นกระยาเพราะว่าไอตัวไม่ได้ใช้ ปุ๋ยคอกก็ใหญ่เหมือนกัน
อ่า
ต้นไหน
อ่า
โอ้ต้นนั้นใหญ่มาเริ่มเทิม
ใช้ตัวเดียวนี่แหละมันจะงามใบมัน
จ้าใช้ตัวเดียว
เดี๋ยวมาดู
ครับ
โอ้
หลินลับแลหลงลับแลบ้าง
อ๋อมีลิไม่ลงด้วย
ครับ
ใช่
ว่ามันเป็นยังไง
ตัวนี้17 สายพันธุ์
17สายพันธุ์มาปลูกตัวนี้
อันนี้เป็น หลินลับแลนะครับนี่
อ๋อนี่เหรียญ
ครับหลินลับแล ใบเล็กๆสี
อืม
ใส่อดีตก็งามขาวๆสิแหละ
เขียว ดูยอดออก
หลังคือปลายหนึ่ง
คนฉีดก็ขาว
เห็นบอกคนฉีดก็ขาวดิ
คนฉีดก็ขาว
ก็ฉีดก็ขาว
คนฉีดก็ขาว
ดูสิคนฉีด
คนฉีดช่วยก็ขาวนี่
โอ้
คนถือสายอะขาว
ขาวดีเนาะ
เวลาเขาฉีดก็จะต้องดึงสายช่วยกัน
โอ้
ค่ะ
ครับอันนี้เป็น
ต้องกลัว
หลงครับตัวนี้
ยิ่งฉีดยิ่งขาวยิ่งสวยนะจะบอกให้
ยิ่งแก่ยิ่งสวยนี่ก็เหมือนกันยิ่งโตยิ่งสวย
ยิ่งแก่ยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งสวย
ออกยอดสวย
อันนี้ หลงลับแล
อ๋อนี่หลง
ครับ หลงลับแลนะครับนี่ ดูยอดข้างบนยอดออกยาวทีนี้ อะไรมันงอลง
2 ปีเข้า6 เดือนได้ป่ะ
มันไม่ตั้ง
2 ปี 6 เดือน
จ้ะ2 ปีครึ่ง ต่อลุงมาวันนั้นก็2 ปี 4 เดือน
อืม
5 เดือนนี่6แล้ว มีนาก็ มีนาเมษาผล
อันนี้ก็ เป็นหลงเหมือนกันเป็น
มาดูต้นแฝดกันค่ะ
ลิ้น
อ่าอันนี้แฝด
หลงกับลินอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไง มันออกลูกมาน่ะ
หลงกะลิน
ลงกะลิน
จ้าหลงกับลิน
โอ้โอ
อันนั้นเป็นอันนี้เป็นหลงอันนี้เป็นหลิน
เป็นหลงโอ้เป็นหลงเป็นหลิน
ใบจะต่างกันครับใบมันจะออกจุดๆเหลือง
คนละใบโอ้ อืม
แต่เขาจะสีเหลืองๆ
ๆจะออกไปจุดอย่างนี้
เป็นจุด ใช่ ตัวนี้เป็นเขียว
นี่พ่ออีหยัง
มันผักเลย
ลงขนาด เหลื่อมดีนั่น
มันผักเลย กินกับส้มตำ
อันนี้เป็นหมอนทอง
สวยมาก ใบใหญ่
ใบหมอนทองใบเขียวเข้ม
ใบเขียวเข้มเลย
ครับครับ
ครับ
อันนี้มันจะออกแบบโซนเหลืองๆหน่อย
ใช่ หลงลิ้นเนี่ยออกเหลืองนิดนึง
ครับ ครับใบเล็กใบใหญ่เล็กๆ
หมอนทองจริงเขาจะใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่กว่าหลงลืม ไปดู
กิ่งเขาจะเรื่อยๆยังไงไม่รู้นี่ ไอ้นี่
เหมือนเป็นเครือ
มัน เป็นยังไงมันออกไปแบบ
ตัวนี้มันใหญ่โอ้เยอะมาก
โอ้กระเป๋า
อาดีลงขวดหนึ่งครับ
นอนอยู่
มันลงได้ยังไงนอนอยู่นี่
นอนลืมทำงานเลย
โอ้ย
ถ้าต้นไหนที่ว่ารากมันจะออกข้างนอกอย่างนี้มันจะโตเร็วกว่าเขา
ใช่พอมันรากมันเดินรากมันเดิน
นี่
รากมันเดินรากอากาศเขาดีหากินเก่ง
โคนเขาจะใหญ่
ใช่
ถือขวดหนึ่งไม่ต้องถือเยอะเอาถือขวดหนึ่ง
อืม
อืม
เออแต่พุ่มสวยมาก
พุ่มสวย พุ่มสวยพุ่มสวยครับ โอ้สุดยอดเลยสุด
โอ้ วันนี้ผู้ช่วยมาดูกันเยอะเลยเนาะ
<laughs>
โอ
ครับ
้ผู้ช่วย
อันนี้ ผู้ช่วยต้องให้น้ำช่วยให้น้ำ
<laughs> มาช่วยให้น้ำกัน
ผู้ช่วยลากสายให้น้ำ
ช่วยดึงหลักสายฉีดอา
ลากสาย
ลาก
ดี
ยาง
สาย
มันไม่เป็นไรสุขภาพดีทุกคน
มาช่วยกันได้สบายเลยไม่ต้องกลัว อืม
น้ำมีมาจากไหนฮะใต้เหรอน้ำมาจากใต้บาดาลบ่
น้ำเป็นน้ำบาดาลน้ำที่
ที่ป้ากินนั่นเลย
อืม
บ่โอ
ครับ
้
ตัวนั้นเลย
แต่ลุงก็ให้น้ำวันละครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม
ครับให้วันละครึ่ง
อืม
แต่ว่าเราเพิ่มหัวสปริงเกอร์ไง
หัวสี่เลย
เราใช้4หัว
ครับ
ถ้าต้นเล็กเราก็ใช้2นี่ต้น
อืม
อันนี้เราใช้2
อ๋อ
เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น3นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น3
อ่า
ก็ตามที่เขาต้องการน้ำไปเรื่อย
ใช่ใช่ยิ่งโตเขาก็ยิ่งต้องการ
ๆครับใบก็สมบูรณ์ดีใบใหญ่นะครับ
อันนี้ปลูกทีหลังค่ะอันนี้
อ๋อได้ปลูกที่หลัง
ครับปลูกเป็นล็อกเป็นล็อก
ที่หลัง
ครับ
ก็เอาหญ้าออกก็ปลูกเป็นแถวขยับเข้าเรื่อยๆ อันนี้เป็นกระดุม
ที่ตรงโน้นที่ผสมยาเลย
ครับผสมอาดีฉีดครับ
อันนี้กระดุมค่ะกระดุมกำลังแตกยอด
ยอดใหญ่มาก
กินเยอะค่ะ เยอะมาก
กระดุม จะแตกยอดสวยมาก
อะไรเยอะก็ ว่ายามันก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เท
เราก็ลองดูทุเรียนโอเค มีไร
ก็ดีแล้วที่เป็นโขดหินถ้ามีที่ท่องเที่ยวนะเขาจะมาพัก
มันจะเป็นร่ม
โซนนี้จะทีหน่อยเพราะว่ามันเป็นหิน ก็เลยต้องปลูกกันไว้เผื่อไว้
อ๋อนี่ก้อนหิน
ครับหินเยอะหินเยอะแถวนี้หินข้างหลังหินเยอะมาก
มองไปทางโน้นเห็นอำเภอ เวลากลางคืนก็จะเห็นไฟ
อันนี้หลง
อันนี้เป็นลิ้นครับ
หลิน
ลิ้นลับเลย
ก็สวยนะ
ใบเสียไปชุดหนึ่ง ใบไม่สวย เนี่ยดู เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาตอนฝนตกไม่เป็นเดือนอ่ะไม่ได้ฉีด
เข้าเนาะ
ครับช่วงพายุเข้า
อันนู้นกำลังแตก
อันนู้นสวยอยู่ต้นนู้น
ออกยอดแดงๆนะ
แถวนี้จะมีหลายสายพันธุ์อยู่ทางนี้ จะมีกบจำปากบตาขำแล้วก็เม็ดนายปาง
เพิ่มอีก2เป็น19แล้ว
โอ้
9แล้ว
จ้ะ9แล้ว
ก็ ปลูกเพื่อศึกษาด้วยเพื่อกิน เพราะเราอยากได้หลายๆสายพันธุ์ ก็ เผื่อว่า คนเขามาเที่ยวจะได้ เลือกได้หลายสายพันธุ์อยากชิมมันไหนก็พอได้ชิมบ้าง ไม่ต้องไปถึงอุตรดิตถ์ ไม่ต้องไปถึงไอ้ จันทร์
มาอยู่นี่
ดูกล้องดูกล้อง สวยๆดูกล้องแล้ว
ทำมือด้วยเย้
เย้ ยกนิ้วเลย
เอ้ย
ไชโย
วันนี้ผู้ช่วยมากัน
ผู้ช่วยเยอะครับวันนี้ครับ
ปิดเทอม
ฉีดยาดี
ช่วยปิดเทอม
เดี๋ยวเข้าก่อนเข้าก่อนเร็ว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 เข้าก่อนยายอย่าเฝ้าไป เขาโบกมือมาเนี่ย อีกแล้วอีกแล้วมาเข้าแล้วนู้นแล้ว
มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ยกโป้ยกโป้แล้ว ยกโป้แล้ว
ครับ วันนี้หลังจากมาชมสวนแล้วมีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับการแตกยอด สวยมากแล้วก็โอ้โหแตกยอดทุกต้นเลย หลังจากที่2 เดือนมาแล้วนะที่ผมมาดูวันนี้ มันทั้งใหญ่ขึ้นพุ่มใหญ่ขึ้น แตกยอด เยอะมาก
ครับ
นะครับ
ครับ
โตขึ้นมากมาเจ้าของสวนก็ยัง
ก็
ผิดปกติ
เจ้าของสวนยังตกใจเลยเนาะ
ตกใจเลย
โอ้จะโตขึ้นขนาด
ไม่ได้เข้าอาทิตย์หนึ่ง
ก็มันออกยอดทุกส่วนเนาะ
ทุกส่วนนะ
มันก็ข้างบนก็ออกข้างล่างก็ออกทีนี้มันก็สมดุลกัน
ทุกส่วน ครับ สมดุลนะ
มันก็
มันทรงพุ่มสวย
ใช่ทรงพุ่มสวย
ครับทรงพุ่มสวย
มันทรงพุ่มไม่สูง
ครับ
เหมือน
โป้งสิ
ใช่
ต้นคริสต์มาส
ครับ นี่ สุดยอดเลย <laughs> นี่เจ้าของสวนตัวจริงเขา
เย่เย่
ยกนิ้วเลย <laughs> มาทางน้ำตกห้วยจันทร์เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ครับจะทางตรงอาจารย์
น้ำตกห้วยจันทร์นี่แหละที่ขุนหาญนะครับขุนหาญ
ครับคุณหารศรีสะเกษครับผม
<laughs> ศรีสะเกษนี่แหละครับ
ครับ
นี่ถ้าเกิดมีท่านผู้ใดสนใจหรืออยากจะมาชมสวนเป็นตัวอย่าง
ครับผม
มาเป็นตัวอย่างได้เลยสวนนี้ผม กล้าแนะนำว่าเขาสวยจริงๆนะครับ <laughs> หลังจากใช้ RD2551 ไปแล้วเนี่ย
ครับ
สวยมากเลย
ครับ
ครับ เป็นอัตราส่วนที่ถูกต้องแล้วก็
เอาไม้วาง
ได้ผลดีมากนะครับที่นี่ครับ
จะได้จะบายบายแล้ว
หรือท่านผู้ใดสนใจอยากจะใช้ RD2551 นะครับไม่รู้จะติดต่อที่ไหนหรือว่าจะอยากได้เอาไปใช้ ก็โทรสั่งผมก็ได้ครับ
ครับ
ผม ณัฐวุฒินะครับ 0866617291 นะครับ